I'm a fucking crazy shit.
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนายอาตี๋แปงนะกับเกม Dino Bash นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือที่เรียกได้ว่าน่าสนใจกันอีกเกมหนึ่งนะครับโดยที่เกมนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างคนยุคหินกับไดโนเสาร์นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้จะเป็นไงก็ไปดูพร้อมกันเลยนะผมเมื่อนานมาแล้วหลายปี หลายปีเป็นล้านปี <laughs> ลุกขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า เราจะเป็นที่หนึ่งของโลกนี้ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละพวก <laughs> ไดโนเสาร์เบิกบานครับ เฮ้ยนั่นมันพวกมนุษย์ยุคหินที่มันกำลังหิวโหยโอ้ยเอาเนื้อมาให้ฉันกินซะ อุ้ยอย่างนี้เราต้องปกป้องตัวเองแล้วล่ะเอาละครับตอนนี้ เราต้องทำการป้องกันไข่นั่นเองนะครับพวกมนุษย์ยุคหินนี่ เลวร้ายจริงๆนะครับ โอ้เดินออกมาได้ ไอ้นี่นะครับเราเอาก้อนหินฟาดแม่งเอาเฮ้ยโยนผิดที่เอาแต่ก็ยังโดนไหมดีมากทำไปเรื่อยๆนะ นี่อะไรเอ่ยอ๋อหุ้ยไข่แล้วว่ะเฮ้ยอย่ามาไอ้บ้าเอ้ย <laughs> นี่ครับเก็บตังค์ได้แล้ว นี่คืออะไร อ๋ออย่าให้เขามาทำลายไข่ของเรานะ นี่ส่งก้อนหินไปซะนี่แน่โดนหน้าเต็มๆครับผม อย่ามาไอ้บ้าเอ้ย นี่แน่เต็มไข่ <laughs> เรียบร้อยปกป้องไข่ได้สำเร็จนะครับผม อู้เราได้ไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับชื่อว่า Snappy นั่นเองนะครับนี่ก็คือพลังแอปเปิลของเรา เจ้าตัวนี้จะใช้พลังแอปเปิล2นะครับในการ <laughs> นี่ครับเราเรียกเจ้า Snappy ออกมาแล้วดูซิว่าเจ้า Snappy จะสามารถสู้กับคนถ้ำได้ยังไงนะครับ เอาละ Snappy จัดการคนถ้ำเลย กรงเล็บ Snappy กรงเล็บ Snappy นี่แน่ Snappy กูตายเลย <laughs> Snappy เดี๋ยวเราช่วยสนับสนุนเองนี่ครับเราส่ง Snappy มาเยอะๆโอ้โห มันมีโอ้โหมนุษย์ยุคหินมึงเยอะเหลือเกินเอ้ยโอ้โหมีการขว้าง <laughs> กิ่งไม้มาด้วยนี่แน่โดนไปซะ โอเคเราส่งมาได้เรื่อยๆนะครับแอปเปิลเราเยอะ นี่แน่โอ้ส่งฮอนคูไปไม่ใช่ละ <laughs> ส่งก้อนหินนะครับ Snappy เราออกมา3ตัวแล้วตอนนี้ โอ้โหกัดคนถ้ำใหญ่เลยกัดคนถ้ำใหญ่เลยเรียบร้อยหงายไปซะ อ้าวจบแล้วเหรอ เรียบร้อยครับผมด่านนี้ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดี โอ้ ตอนนี้เราได้หินลาวาระเบิดนะครับสามารถทำให้คนแม่งกลัวได้โอ้โหดีจริงๆโอ้โหหลายด่านเหลือเกิน จะไปรอดไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยด่านนี้เราจะสามารถปลดล็อกไดโนเสาร์ตัวใหม่ได้ ฮะมาดูกันสิเอาละครับ โอ้โหมึงออกมาเยอะเหลือเกินนะโยนเลยครับผม ตูมโอ้โหรุนแรง แต่รู้สึกว่าจะมี cooldown ที่ค่อนข้างนานนะผม ไม่เป็นไรเราส่งสแนปปี้มาเรื่อยๆ เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โห คนถ้ำออกมาแล้วครับ คนถ้ำโอ้โหคราวนี้ใส่ไอ้นี่มาด้วยนะครับ มันบอกว่าไอ้นี่คือคุณหมอนะโอ้โห เป็นหมอที่บ้าบอนะครับสามารถฮิวเพื่อนเราได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำร้ายเขาก่อนนะครับ ได้เลยอีหมอตายซะเฮ้อไอ้นี่ก็ตีเราจังเลยฮะสแนปปี้สแนปปี้อดทนไว้ เรามาช่วยแล้วสแนปปี้ โอเคครับ เอาละตอนนี้จะ โยนก้อนหินเรื่อยๆครับ พีราโนดอนโยนก้อนหินสแนปปี้ครับสแนปปี้ลงมาเรื่อยๆเอาละมึงเจอระเบิดลูกนึงโอ้โหดับดิ้นครับดับดิ้นดับดิ้นสแนปปี้ไปเรื่อยๆสแนปปี้โอ้สแนปปี้โอ้โหสแนปปี้โดนกระบองกระดูกคนป่านะเต็มหน้าเลยครับ <laughs> เอาละแม่งก็ตีกูใหญ่เลยเนี่ยฮะตียับเลยฮะเอาไปกิน โอ้และแอปเปิลครับ เยี่ยมเลยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย อ้าว raptor สวัสดี raptor นี่มาเป็นเพื่อนนะครับตอนนี้ โอ้โหโอ้โหออกมาเยอะเอ็งออกมาเยอะต้องเจอระเบิด <laughs> เรียบร้อยเอาละเราได้เจ้า raptor มาเป็นพวกแล้วนะ ก็มีเลือดระดับปานกลางแล้วก็มีพลังโจมตีที่สามารถทำให้พวกคนถ้ำนี่ฝันร้ายได้กันได้เลยนะครับผมเรามีเจ้า raptor นะครับใช้แอปเปิลถึง4ลูก ในการ เรียกออกมาเลยนะครับ เราขอส่งเจ้าสแนปปี้ออกไปแล้วกัน แล้วก็ค่อยส่ง raptor ออกไปนะครับเรียบร้อย เอาโยนระเบิดเลยพวก ตูมดับสิ้นดับดิ้น โอเค raptor เราออกไปเป็นแท้งแล้ว เอาละนี่แน่โดนก้อนหินไปซะโอเคโอ้โห raptor กระโดดกัดอย่างกล้าหาญครับ โอ้โหแงบ เนื้อแกนี่เหนียวจริงๆโอ้โห raptor แม่งโดนฟาดใหญ่ อะไรอะไรไอ้นี่ปาก้อนหินโอ้ raptor ปิวเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาเยอะมึงออกมาเยอะ เดี๋ยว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 มึงเจอกู เฮ้ยมันบอกว่าอะไรวะ อ๋อต้องจัดการไอ้พวกที่มันโจมตีไกลๆก่อนครับ เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราส่ง raptor มาแบบรวดเร็วรัวๆนะครับ โอเค <laughs> raptor เราโดนตีตายไปตัวแล้ว นั่นแหละ อย่า raptor เรามาช่วยแล้ว raptor เย้ผ่านแล้วเรียบร้อยอ้าว level up ด้วยได้เพชร โอ้โหสุดยอด เอาละครับนี่ก็คือกับดักระเบิดนะครับสามารถไปซื้อได้ที่ร้านค้า ลองมาดูกันสิเอาละนี่ก็คือร้านค้านั่นเอง โอ้ raptor นี่สามารถอัพได้นะครับใช้200 บาท ถ้าอัปเกรดไปปุ๊บมันจะโจมตีได้แรงขึ้นแล้วก็เลือดเพิ่มขึ้นนะครับ มีการ skip ด้วยต้องใช้เพชรนะครับ โอเคแต่ว่าอันนี้มันสอนเราเลยไม่ต้องใช้เอาละต่อไปเราจะ ตามหาเจ้าไดโนเสาร์ม้าน้ำนะครับ <laughs> หน้าตาอย่างนี้มีจริงด้วยเหรอ มาแล้วครับ คนป่านะครับแม่งร้องโหยหวน ร้องโหยหวน โอ้โห มันมีโล่ที่ป้องกันระเบิดได้นะเพราะฉะนั้น เราจะไม่ค่อยสามารถทำอะไรมันได้นะ โอเค ทำให้มันชะงักก่อนเลย โอ้โหแม่งออกมาเต็มเลยว่ะ ไหนลองปาระเบิดสักลูกสิ เฮ้ย ตูมโอ้โหก็แรงใช้ได้อยู่ แต่ว่า raptor ของเรานี่ เริ่มมีหมวกแล้วนะ <laughs> โคตรน่ารัก โอ้โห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 แม่งโอ้โหยับ raptor นี่โดนยับเลยครับตอนนี้ โอ้โห ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้พวกคนป่าที่มันชอบปาของ ต้องรีบจัดการโดยด่วนครับ เราจะไม่รอให้มันมาทำอะไรเราเด็ดขาดนี่แน่โอเคระเบิดเอาระเบิดไปกิน โอ้โหมีมันอยู่นี่ลำบากจริงๆระเบิดใช้ไม่ค่อยได้ผล โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้นี่อีนี่ อีนี่ต้องโดน เต็มหน้าส่ง raptor ส่งไอ้นี่มา เรียบร้อยเรียบร้อยส่ง raptor มาอีกตัว ออกมาเด้ ฮะพี่จะฟาดให้เละ <laughs> โอ้โหม้าน้ำเราโผล่มาแล้ว ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะแต่ว่ามาเป็นฝูงเลยทีนี้ มาเลยมึงเจอระเบิดหน่อย เรียบร้อยไหมล่ะโอ้โหโอ้โหยับดิคนยับดิ <laughs> ยืนออกันหน้าถ้ำขนาดนี้ เรียบร้อยครับผมเอาละได้สปิตตี้นะโอ้โห สามารถยิงกระสุนออกมาจากปากได้เหรอ <laughs> แล้วก็ คอยคุ้มครองไดโนเสาร์เราได้นะครับสุดยอดไหนดูซิเจ้าสปิตตี้นะครับชื่อแม่งอ่านยาก โอเคอัปเกรดไม่ใช่ดิซื้อ ฮะ อ๋อต้องรอก่อนเหรอโอเค skip เลยแล้วกัน <laughs> นี่หัวเป็นหยิกหย่อยแล้วตอนนี้เอาใบไม้มาคุมหัวทำไมวะพวก มาดูกันซิว่าเจ้า สลิปปี้สแลปปี้อะไรของเรานี่จะโหดกันแค่ไหนนะครับ ส่งออกมาก่อนเลยตัวแรกนะครับผม สามารถโจมตีได้จากระยะไกลนะเพราะฉะนั้น มันจะมีประโยชน์มาก ส่งมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ โอเคมันออกมาแล้ว นี่แน่ ยิงเลย นัดเดียวรู้เรื่องหรือเปล่า โอ้โหถ้ายิงอย่างนี้อย่างกับ Plants vs Zombies นะผม <laughs> เรียบร้อย ส่ง raptor ออกมาเป็นแท้งดีกว่า เอาละ raptor สัก2ตัวนะครับ เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรวะไอหอกยาวไม่ต้องออกมาเรียบร้อย รู้สึกว่าแม่งจะโจมตีได้ระยะไกลนะครับ ต้องระวังเป็นอย่างมาก สลัปปี้ของเรานี่ ดีครับ ไปแอบอยู่หน้าถ้ำนะครับ ไม่ยอมเดินเข้าไป โอเค นี่ครับ เราส่งมาเยอะๆ เฮ้ย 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 อะไรวะ โอ้โห ไอหอกยาว ไอหอกยาวนี่เอาใหญ่นะครับ นี่ นี่ โอ้โห มันแทงที raptor เกือบตายครับผม เอาละชนะเรียบร้อย แหม ก็ไม่ยากเท่าไหร่ อุ้ย ได้แล้วเนี่ย ขี้โคลนเหรอ ไม่รู้นะครับ ลองเอาไปใช้ก่อนเลย โอเค แล้วเราเอามาใส่ได้เลยไหม น่าจะได้เลยนะครับ รู้สึกว่าระเบิดที่วางพื้นเราก็ยังไม่ได้ลองเอามา ลองเอามาใช้เลยนะครับ โอเค ก็ตามนี้แหละ โอ้อ๋อ มันเป็นอะไรที่ไว้ปกป้องไข่ก่อนนะ เอ้ย ไอ้พวกนี้มา เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเหอะ เจอไปหน่อยสักอันนึง เรียกไอ้สแลปปี้ออกมาอีกสักตัวดีกว่า โอ้โห ไอ้นี่แม่งแบบ ไอ้นี่วิ่งเก๋าครับ วิ่งเก๋า โอเค เดี๋ยวเราจะเอาระเบิดหย่อนแล้ว หย่อนแม่งตรงนี้แหละ โอ้ยสแลปปี้ โอ้โห สแลปปี้หัวแตก สแลปปี้เราหัวแตกไปแล้วนะ ไม่ได้เลยว่ะ จริงๆ แม่งโหดจริง แม่งโหดจริงครับ มึงโหดจริงจังเหรอฮะ มึงโหดจริงจังเหรอ ฮะ อุ้ยตี raptor โคตรแรงเลย กูถึงกับหวั่นไหว ฮะ ถึงกับหวั่นไหวเธอทำอย่างนี้ โอ้โหไอ้ด็อกเตอร์ฮิลนี่มา ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้เวน ไอ้ด็อกเตอร์ฮิล โอ้โห สแลปปี้ สแลปปี้ตายอีกแล้ว ต้องส่ง raptor ออกมาเป็นแท้งหลายตัวหน่อยนะ เอาเดี๋ยวมึงออกมาเดี๋ยวกูจะเอาหินปาใส่แม่ง โอเค เรียบร้อยกัด raptor นั่นแหละ raptor raptor ทนไว้ อดทนไว้ raptor โอ้ raptor กูกระเด็นเลย แม่งเอ้ย นี่ คนบ้า ไอ้คนป่า โอ้โห เรียบร้อยแล้วผม อุ้ย อีกทีนึงได้ไตรเซราทอปนะครับ แต่ว่า เราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากให้เล่นต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม